สวัสดีครับ ManekihouseCattery นะครับ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ที่โดนแอบอ้างนะครับ อันนี้คือลักษณะของเพจปลอมและเพจจริงนะครับ เพจจริงจะอยู่ทางซ้ายและเพจปลอมจะอยู่ทางขวาครับ เพจปลอมได้เอาลายน้ำออกจากในรูปภาพครับ พอดีเมื่อวานมีคนมาแจ้งว่าเห็นฟาร์ม ManekihouseCattery สองเพจ เราก็เลยตกใจก็เลยลองไป search หาดู แล้วมันก็เจอว่ามีอีกเพจหนึ่งเป็นเพจแอบอ้าง เราก็เลยไปสน.เพื่อลงบันทึกประจำวัน เพื่อยืนยันว่าเราบริสุทธิ์ใจ เรามีแค่เพียงเพจเดียวที่ใช้ชื่อ ManekihouseCattery ฟาร์มแมวนำเข้านี้ และนี่คือรูปที่เพจปลอมที่เขาไปเอามาครับ เพจจริงอ่ะเขาไม่มีลายน้ำเพจปลอมเขาก็เลยเอามาใช้ ฉวยโอกาสใช้ผลประโยชน์ตรงนี้ไป ทำสวยเชียว มีเวลาตอบไว เอาเกรด เอ ไปเลยครับ เก่งมาก มิจฉาชีพ และนี่คือสองเพจที่เขาไปเอามานะ เป็นเพจปลอมทางชลบุรีและเชียงใหม่ครับ ทีนี้พอเราสงสัยเราก็เลยไปเริ่มดูพวกรูปภาพวิดีโอโพสต์เม้นต์ต่างๆที่เขาได้ใช้ครับ ว่ามันมีความผิดปกติอะไร ซึ่งเราก็ได้ไปเจออยู่คอมเมนต์หนึ่ง ซึ่งมันเขียนว่า Cattery Cover เราก็เลยไป search หาใน Google ว่ามันคืออะไร Cattery Cover คือฟาร์มไหน เราก็เจอว่าจริงๆแล้วชื่อมันคือ Clover Cattery ครับ เป็นฟาร์มแมวสกอตติชโฟลด์ที่หาดใหญ่ ซึ่งเป็นชื่อที่โดนแอบอ้างก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น ManekihouseCattery ดูที่ทำงานที่วงไว้นะครับผู้มีผู้ติดตาม สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสาม คน หลอกเป็นที่ทำงานครับ ไม่ใช่ผู้ติดตามจริงๆ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดครับ ต้องดูดีๆ ทีนี้เราก็เลยไม่รอช้า ทักไปคุยส่วนตัวเลย ขอข้อมูลเพิ่มเติม ขอสถานที่อยู่ ขอวิดีโอ ขอรูปภาพ ขอรีวิว ที่เราขอเยอะๆไม่ใช่อะไร เพราะว่าเราต้องการข้อมูลหลักฐานเพื่อไปยืนยัน แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นต้องตกมาเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพอย่างนี้อีก ก็เลยเก็บให้ได้มากที่สุด ซึ่งสุดท้ายเราก็คุยไปแล้วก็ไปจบตรงที่จะโอนเงินใช่ไหม เราก็เลยลองดูว่าชื่อเนี้ยคือใคร เลขนี้เบอร์นี้สแกนไป คนนี้เขาติดในชื่อแบ็คลิสต์อยู่แล้วครับ
เพชรรัตน์เลขภาสเพชรเพชรเพชรรัตน์เลขภาส
การซื้อขายออนไลน์ ถ้าจะให้ดีนะครับ ขอรีวิว ขอโทรคุย ขอวิดีโอคอล ขอเอกสาร หนังสือสัญญาซื้อขาย ขอสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ติดลายน้ำมาก็ได้ว่าใช้เพื่อซื้อขายสินค้าอะไรก็ว่าไป มันแฟร์ๆทั้งคนซื้อเอง ทั้งผู้ขายเอง ถ้าแฟร์ๆก็เราซื้อขายกันจริงๆอยู่แล้ว มันก็ไม่ต้องกลัวอะไรอยู่แล้ว เราก็แปะลายน้ำไปก็จบแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากอะแต่บางคนก็แบบจะราคามากจะราคาน้อยก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วพอโดนโกงมา มีปัญหามาทีนี้มันก็วุ่นวายอีก แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตก็คือก่อนจะโอนเงินเช็คชื่อให้ดีๆ ตัวเลขผิดหรือเปล่า ชื่อที่เขาบอกมาผิดหรือเปล่า ชื่อฟาร์ม เจ้าของฟาร์ม อะไรพวกนี้มันเช็คได้ สแกนดูดีๆ ไม่ต้องรีบ ใช้เวลาแค่ ห้า นาที สิบ นาที กับเงินหลักพันหลักหมื่น มันก็ไม่คุ้มกันเนาะ ถ้ามันเสียไปแล้วอะเช็คดูให้ดีๆดีกว่า Google มีเกือบทุกอย่าง ลอง search ถามเขาดู ถามคนอื่นดูก็ได้ เพื่อนฝูงมีทักถามได้เลย พลก.ปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ได้ประกาศลงราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกผู้ใดที่หลอกให้โอนเงินผู้เสียหายสามารถแจ้งธนาคารเพื่ออายัดบัญชีปลายทางที่โอนเงินได้ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงและเข้าแจ้งความสถานีตำรวจท้องถิ่นพื้นที่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงตำรวจเขาจะดำเนินการแล้วก็สืบสวนต่อไปภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงผู้เสียหายสามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม หรือสามารถไปแจ้งความด้วยตนเองได้ที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศเมืองทองธานีครับนำเอกสารชื่อคนร้ายเบอร์โทรเลขบัญชีแล้วก็เลขเอกสารการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับและเอกสารที่เกี่ยวข้องต่างๆไปด้วยนะครับสุดท้ายคลิปเนี้ยที่เราทำออกมาเราตั้งใจทำถึงมันจะเป็นเรื่องที่แบบว่า เกิดมานานแล้วเกิดมาหลายรอบแล้วแล้วเชื่อว่ามันก็ยังจะเกิดอย่างนี้ต่อไปถ้าทุกคนไม่ได้มีความใส่ใจกับมัน ไม่ได้มีการให้ความสำคัญกับมันซึ่ง คนที่เงินหลักหมื่นเงินหลักแสนเงินหลักล้านหรือจะเงินหลักสิบหลักหน่วยก็ตามมันเสียความรู้สึกครับ ถ้ามันโดนหลอกและเราไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกซึ่งเราเป็นคนหนึ่งที่ขายของออนไลน์ก็อยากจะมาแชร์มาเตือนกันถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ManekihouseCattery.